สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 3 จาก Sec 2025 วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงโครงงานของพวกเรา ซึ่งโครงงานของพวกเรามีชื่อว่า โครงงานจัดตั้งเจลล้างมือและสื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการล้างมือ เพื่อส่งเสริมสุขอนามัยภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
โดย SDG ที่เกี่ยวข้องนะคะคือ SDG ที่ 6 Clean Water and Sanitation น้ำสะอาดและสุขาภิบาล โดยจะมีการติดตั้งเจลล้างมือไว้ที่จุดต่างๆ และมีการประเมินความพึงพอใจโดยใช้ Google Form ค่ะ
และในวิดีโอของเราก็จะครอบคลุมทั้งประโยชน์ของการล้างมือและวิธีการล้างมืออย่างถูกต้องเหมาะสม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ การล้างมือเป็นพฤติกรรมพื้นฐานที่ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้อย่างประสิทธิภาพ เพราะมือของเรามักสัมผัสสิ่งของต่างๆ ตลอดเวลา เช่น ลูกบิด ประตู เงิน โทรศัพท์ หรือพื้นผิวที่มีเชื้อโรค เมื่อเราเผลอนำมือไปสัมผัสดวงตา จมูก หรือปาก เชื้อโรคเหล่านั้นสามารถเข้าสู่ร่างกายและทำให้เกิดโรคได้ เช่น ไข้หวัดใหญ่ อาหารเป็นพิษ หรือโรคโควิด-19 เป็นต้น
7 ขั้นตอนในการล้างมือให้สะอาด 1. ถูฝ่ามือ 2. ถูหลังมือและซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ฝ่ามือถูบริเวณนิ้วหัวแม่มือ 6. ใช้ปลายนิ้วมือถูลงบนฝ่ามือ 7. ถูรอบข้อมือให้ทั่วและล้างออกด้วยน้ำสะอาด
หลังจากการดำเนินงานภายใต้โครงการการจัดเตรียมเจลล้างมือและสื่อให้ความรู้ด้านการล้างมือ เพื่อส่งเสริมสุขอนามัยภายในมหาวิทยาลัยศิลปากร พวกเราจะมาสรุปผลให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โดยการดำเนินงานนะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 งานหลักๆ ด้วยกันมีดังนี้ค่ะ
งานส่วนที่1นะคะคือการจัดเตรียมเจลล้างมือไปติดตั้งที่ตึกภายในคณะเภสัชศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ส่วนที่2นะคะพวกเราได้จัดทำสื่อให้ความรู้เพื่อบอกวิธีการล้างมืออย่างถูกต้อง ให้กับผู้ใช้บริการห้องสุขา และผู้ใช้บริการเจลล้างมือของพวกเราค่ะ อีกทั้งในสื่อให้ความรู้นะคะ ยังมีแบบประเมินความพึงพอใจต่อโครงงานของพวกเราให้ทุกๆคนได้ทำด้วยค่ะ
ก็ภายใต้โครงงานของพวกเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการตามจุดประสงค์จนเสร็จสิ้นลงแล้ว คณะผู้จัดทำขอขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการจัดทำโครงงานนี้ และหวังว่าทุกๆคนจะได้เรียนรู้วิธีการล้างมืออย่างถูกต้อง และมีสุขอนามัยที่ดี ขอบคุณค่ะ